สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว Dinomaster Deck ของเจสันนะครับ เพิ่งซื้อมาเลย ส่งแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อน อันนี้ก็เป็น sleeve นะ การ์ดก็จะอยู่ข้างใน น่าจะเป็นเผ่ามีเขา จะเป็นทางด้านของ อัลเบอร์ตาเซราทอปนะครับ มาดูความสามารถกัน เมื่อการ์ดใบนี้เข้ามาในสนามให้ไดโนการ์ดเป้าหมายหนึ่งใบละหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็มีความสามารถอีกอย่างก็คือ เมื่อการ์ดใบนี้ออกโจมตี นำการ์ดใบลำดับบนสุด หกใบลงสุสาน การ์ดใบนี้เพิ่มพลังโจมตีอีก หนึ่งพัน จนจบ turn หากเป็นเผ่ามีเกราะหก หากเป็นเผ่ามีเกราะหางหลามสี่ใบขึ้นไป การ์ดใบนี้ไม่ตกเป็นเป้าหมายจากการ์ด Earthquake จนจบ turn เป็นตัวตี ถ้ามัน หากไดโนการ์ดใบนี้เข้ามาในสนามจากสุสานปรับค่า Attack หกร้อย ตราบที่ยังอยู่ในสนาม ก็คือ เรามันอยู่ในสุสาน เราใช้อิลิน่าชุบ ขึ้นมา มันพลังมันจะบวกอีกหกร้อยจาก พันสี่ร้อย เป็น สองพัน ก็เก็บ แล้วก็ Great Flame Great Pad การ์ดใบนี้เนี่ยในการ์ตูนมันคือ Mystic Bird ซึ่งในการ์ตูนเก่งมาก แต่นี่ค่า stat เนี่ย ค่า stat มันบวกโจมตี สี่ร้อย ป้องกัน สามร้อย ถ้าเล่นสองขาไปใส่ Full Contact วาเกียดีกว่า ต่อไป อะไรเนี่ย ซาเมนโทซอรัส เมื่อการ์ดใบนี้เข้ามาในสนามการ์ดมาสเตอร์ฟื้นฟู สองร้อย เมื่อการ์ดใบนี้ตกสุสานสามารถจ่าย สอง ดี พี เปิดใบบนสุดของกล่องการ์ดหนึ่งใบ ถ้าเป็นไดโนให้นำขึ้นมือ ถ้าไม่ใช่ เออ ไอ้นี่ที่ขึ้นมาจากสุสานเป็นเวลาหนึ่ง turn มันจะเล่นกับตัวมันเองอะมันไม่ได้เหมือนหยาง อย่างเชนโนเนี่ยมันเล็งเป้าตัวไหนก็ได้ แต่อันนี้มันต้องเล็งเป้าแค่ตัวมันเอง และมีความสามารถหนึ่งก็คือการ์ดใบนี้ปรับค่าพลังโจมตี สามร้อย ตราบที่มี ตราบที่ในสนามมีการ์ดที่ติดสภาวะผิดปกติ ก็ไป combo กับ เผาน้ำได้ เผาสองขาก็ combo ได้ จะใช้เป็นไดโลโฟซอรัสแทนนะครับ อันนี้ผมใช้แน่นอน ต่อไปก็ อะไรเนี่ย สคูเทโลซอรัส เป็น Speed Link เฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก Return Shield เฉพาะเผ่ามีเกาะหำน้ำ เพิ่มพลังโจมตี สองร้อย และ defense สี่ร้อย เมื่อไดโนการ์ดที่สวมใส่ถูกทำลายการ์ดใบนี้จะตกสู่สุสาน แต่ไดโนการ์ดใบนั้นจะกลับขึ้นมือ อันนี้เอาไปเล่นกับบูทบ๊อบบี้ได้ ต่อไปก็ วูโด ไม่อ่านแล้วกัน แล้วก็ อังกาโลซอรัส การ์ดใบนี้สามารถโจม ไม่ได้ใช้ ยูโรเพลต้า ไอ้นี่ ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีจะได้จั่วหนึ่ง ดี แล้วก็มาสเตอร์เจสันนะครับ ผมไม่อ่านแล้วกัน เทคมันยาวเกิน ต่อไปก็ ทาเกียครับ การ์ดเก่งยิงหกร้อย ได้เยอะมากเลยครับกล่องนี้ คนที่ซื้อมือใหม่ซื้อไปคุ้มแน่นอน ได้กาโกมันก็คุ้มแล้ว ได้สเตนออฟด้วย ได้เนโกด้วย คุ้ม คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ